องค์ราชา โดยการผลักองค์ราชาให้ตกลงไปจากที่สูง องค์ราชาที่ตกลงมาก็ได้ตายคาที่ แม้ว่าจะมีการตรวจสอบภายหลัง แต่จากการสืบสวนก็สรุปได้ว่า องค์ราชาน่าจะพลัดตกลงมาจากระเบียง เพราะดื่มหนักมากเกินไป แต่เพื่อไม่ให้ส่งผลเสียต่อชื่อเสียง ทางอาณาจักรจึงได้แจ้งข่าวกับประชาชน ว่าองค์ราชาของพวกเขานั้นสวรรคตเพราะหัวใจวาย ตัดมาที่พวกเซรันที่กำลังนั่งกินข้าวอยู่ที่ร้านอาหาร ทั้งสามคนก็ได้พูดคุยกันถึงเรื่องการจากไปขององค์ราชา ซึ่งทั้งสามคนก็เสียใจ ทั้งๆที่ก่อนหน้านี้องค์ราชาที่มอบเหรียญให้กับพวกเขายังดูแข็งแรงดีอยู่แท้ๆ ไม่นึกเลยว่าจะสวรรคตเร็วขนาดนี้ ตัดมาทางด้านองค์หญิง หลังจากที่องค์ราชาสวรรคต องค์หญิงมิเรนาก็ได้ขึ้นครองบัลลังก์ต่อ ไคก็ได้มาเข้าเฝ้าองค์หญิง องค์หญิงได้พูดคุยถึงเรื่องสำคัญกับไค ซึ่งเรื่องนั้นก็คือเรื่องเกี่ยวกับคู่หมั้นของเธอ ซึ่งองค์หญิงก็ไม่ค่อยจะรู้เกี่ยวกับเรื่องนี้มากนัก เพราะมันเป็นการหมั้นแบบลับๆ ดูเหมือนว่าองค์หญิงจะได้มั่นหมายกับองค์ชายของอาณาจักรกากัน มันนั้นเป็นการแต่งงานเพื่อการเมือง ดังนั้นองค์หญิงที่มีอำนาจในตอนนี้ เธอจึงคิดที่จะปฏิเสธการมั่นหมายอย่างเป็นทางการ ซึ่งเธอก็รู้ดีว่าการปฏิเสธการมั่นหมายนี้ มันจะส่งผลกระทบต่อเมืองคารานเป็นอย่างมาก เพราะหลังจากที่เธอบอกปฏิเสธการมั่นนี้ออกไป เมืองคารานนั้นจะตกเป็นเมืองขึ้นของอาณาจักรกากันทันที ดังนั้นแล้ว เธอจึงอยากจะให้ใครไปบอกผู้ว่าการของเมืองคาราน ว่าการมั่นหมายจะถูกยกเลิก และขอการยินยอมจากเขาคนนั้น และหลังจากที่ใครรับเรื่องจากองค์หญิงมา เขาก็ต้องมานั่งคิดหนัก เพราะเขาไม่รู้เลยว่าหลังจากนี้อาณาจักรกากันนั้นจะตอบสนองยังไง ซาเลสก็ได้ให้คำปรึกษากับไคแม้ว่ามันจะเป็นเพียงแค่การคาดเดาของเธอ แต่เธอก็คิดว่าเมืองคารานนั้นอาจจะมีปัญหาอื่นอยู่ก็ได้ เพราะแม้แต่องค์ราชาของพวกเขาสวรรคต ผู้ว่าการคนนั้นก็ยังไม่กลับมาที่อาณาจักรเลย ใครที่ได้ยินแบบนั้นก็เพิ่งจะตระหนักได้ว่าที่นั่นอาจจะมีบางอย่างแปลกจริง ๆ อีกอย่างความเงียบขององค์หญิงนั้นก็ถือว่าเป็นเครื่องยืนยันแล้ว หากว่ามีอะไรเกิดขึ้นที่เมืองคารานจริง ๆ เธอก็คงจะหวังให้เขาไปสืบค้นเรื่องนี้ ซึ่งก็ดูเหมือนว่าองค์หญิงกำลังจะทดสอบใครเพื่อให้เขาแก้ไขปัญหา แต่ถึงแม้ว่าใครจะรู้แบบนั้น แต่เขาก็ไม่ได้โกรธอะไร เพราะการได้เจอกับผู้ว่าการของเมืองคารานนั้น ก็เป็นเรื่องที่ดี อีกอย่างตัวของเขาเองก็อยากจะอยู่ให้ห่างจากองค์หญิงให้ได้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้ และในเช้าวันต่อมา ใครก็ได้มาเข้าเฝ้าองค์หญิงอีกครั้ง องค์หญิงก็ได้ถามกับใครว่าเขาคิดว่าเธอเป็นคนที่เย็นชาหรือเปล่า เพราะดูเหมือนว่าเธอนั้นจะไม่สะทกสะท้านต่อการจากไปของท่านพ่อของเธอเลย